สำบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อ ไปเล่นนำยายกันพี่น้อง บ่ได้ยังไปให้ยายนะมื้อนี้ไปเล่นนำเลา ฮ้อนหลาย ฝนตกลงมาแล้วมันก็มาแดดจะมาฮ้อน เผาโรคโควิดไปนำเนาะพี่น้องเนาะ อยู่อยู่บ่ล่ะ อืม แม่ว่าสิเฮ็ดกับข้าวบ่จัก จ๊ะ อ๋อ ยายสิผัดกะเพราหอยพี่น้องเอ้ย โอ้ เอ๊ะก่อไฟให้เราก่อน แป๊ดแป๊ดแป๊ด <laughs> เบิ่งเบิ่งมีไฟแช็กบ่วะ อืม ไฟแช็ก บ่ใส่ไหนโอ้อยู่อย่าง จ้ะ ก่อไฟให้ยายแป๊บหนึ่งก่อนพี่น้อง
หลับนอนนั้น หลับมัน
ฮ้อนอ้าวเองพี่น้องเอ้ย สิจะหุงข้าวใหม่แล้วมั้งให้ยายค่ะ ติดเลยพี่น้องเอ้ยไฟเฮา ก่อไฟให้ยายพอดีเลย ใส่ฟืนน้อยหนึ่งก่อน ข้าวเย็นเรามันเหลือเรามาให้ไก่กินพี่น้องเอ้ย เอาข้าวมาให้ไก่เฮา หุงข้าวอีกบ่ ตามบาย
หลับนอน
จ้ะ
หลับนอน
ติด ดำแป๊ดหุงไฟฟ้าจ้ะ
หลับนอน
จ้ะจ้ะ ยายดำเกิดนะ ไฟฟ้า อ๋อ อ๋อ พี่น้องเราว่าเราหุงข้าวบ่เป็นเด้อกับไฟฟ้าเราอะ หุงเป็นแต่กับมันหม้อฟืน โยตึกตัวเลย อ๋อ โยตึกตัวเลยไปว่าเอาน้ำไปเลยพี่น้อง
ไม่ได้เลย
จ้ะ เดี๋ยวเอาน้ำไปข้างให้เราก่อนพี่น้อง อืม สงสัยมาหายายของมือเธอเสร็จแล้วหุงฟืนเป็นอะไรเฮาก็ได้ หุงข้าวนี่ อะไร
งานนั่นโมดู
อืม มาเบิ่งเล่าของมือจึงได้ก็หุงเป็นละมั้งพี่น้องเนาะ หุงข้าว ปิดฝามันสิละหุงไม่ไหว หายัง เนี่ยเราเปิดไฟ หม้อเครื่องปรุงเรา พริกหอมกระเทียม กระติกน้ำแข็งเพิ่นนี่ พอ มาหั่นหุงข้าวกับยายดีกว่ามั้งเนี่ยแม่บักเทนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเตรียมเครื่องจะผัดกะเพราเรา อืม เขาเรา จ้า เราหุงบ่เป็นเราหุงไฟฟ้าเราก็หุงหม้อเตาเตาถ่านบ่เป็น ถามเราเลยเด้อ ขอแจ้ง เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งนะพี่น้องเด้อเราบ่มีลูกแล้วก็บ่มีผัวมีแต่หลานจ้ะ เอฟ ซี ที่เขามาใหม่นะก็จะถามว่าบ่มีหลานบ่มีลูกบ่มีหลานบ่แม่นน้องเทนบ่มีลูก บ่มีลูกบ่มีผัวพี่น้องมีแต่หลานจ้าหลานสาวเพิ่นจ้า แบ่งไปต้มอีหอยในถุขู่นึงก็ได้ อืม จ้ะ ไปต้มจิ้มแล้วว่ะพี่น้อง ต่อพี่น้อง น้ำมันผดขึ้นมาบ่ฮู้จักเฮ็ดเด้อ ให้เราเฮ็ด เอาเป็นคนเทข้าวใส่หม้อให้เรา เพิ่นเก่งอยู่แล้วยายเฮ็ดเฮ็ดอันหุงข้าวแล้วก็เฮ็ดกับข้าวต่อบัดนี้ สลาวสลาวต่อ ฮ้อนแล้วว่ะพี่น้อง กระเดาไปว่าฮ้อน ต่อพี่น้องเราสิไปกับเขา ผัดหอย ผัดแบบบ้านนอกบ้านนอกเลยพี่น้องเอ้ย ใส่กระเทียมลงไปในหม้อกระค้างเรา ปอกกระเทียมลงไปในหม้อค้างเพิ่น กะเพราเพิ่นเนาะ บ่นะน้ำมันเรายกไปยกมาเฮาก็ยกกล้องตามยายพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> โอ้ เบิ่งข้าวเรา สุกแล้วแหละข้าวน่ะยายเอ้ย คลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งยาวๆไปเลยนะพี่น้องเนาะ <laughs> พุ่นน่ะเทน้ำมันใส่เรียบร้อย ต่อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เบิ่งยายผัดกับข้าวเด้อ เราว่าให้กระเทียมมันหอมก่อนจะเอาเอาหอยมาลงเราว่า เราเจียวจนกระเทียมหอมแล้วพี่น้องเอ้ยจะได้เอาหอยลง โอ้ โอ้ย แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ยผัดผัดกะเพราหอยยายมื้อนี้ เอ้ยขอให้ขมพี่น้อง ผัดกะเพราหอยขมมื้อนี้ อืม ไหน ใส่น้ำนิดนึง มา ตกลงยายหรือเฮาผัดวะนี่เอายาย ยายบ่แซ่บของเจ้าเด้ แซ่บแน่นอนล่ะฝีมือยายมื้อนี้พี่น้องเอ้ยใส่ชูรสพี่น้องเอ้ยกับเกลือเราบ่กินแป้งอันเอ้ยเราบ่กินไอ้น้ำน้ำปลาเด้เราใส่เกลือแทนเนาะผู้เฒ่าสมัยก่อนนั่นแหละแซ่บแน่นอนอือเราซิมเด้อพี่น้องเด้อซิมละงันเฮ้ยละงันเฮ้ยจะงันเฮ้ยพี่น้องแปลว่าแซ่บแซ่บแน่นอนพี่น้องจ๋าผัดกะเพราหอยขมสูตรฝีมือยายมื้อนี้นะโอ้เราซิมเบิ่งแล้วเราว่าแซ่บๆแล้วว่าที่ว่าใส่น้ำหลายเพราะว่าเราไว้สดพี่น้องไว้จุบๆหั้นนะ
อีอ้อยเลยค่ะอีอ้อย
จ้าแซ่บพี่น้องแล้วว่าแซ่บแน่นอนใส่กะเพราลงไปพี่น้องเอ้ยบาดนี้แซ่บๆจ้าคนคุณขออำลาพระจากเพียงว่าเพียงส่ำนี้เด้อมักที่ใดกดไลค์กดแชร์อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนร่ำรวยร่ำรวยพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้วพี่น้องเอ้ยเราเพิ่มน้ำไว้จุบๆไปแล้วพี่น้องเอ้ย